สวัสดีครับวันนี้ก็มา test เครื่องนะครับ ลูกค้าสั่งนะครับวันนี้เป็นชุดเกียร์สายนะครับ ชุดเกียร์สายชุดพ่นนะครับแล้วก็ชุดควบคุมผ่าน Wi-Fi นะครับ คือที่บ้านต้องมี Wi-Fi นะครับถึงจะควบคุม Wi-Fi ผ่านมือถือได้นะครับ วิธีการต่อใช้งานก็นี่นะครับ นำสายที่ออกจาก blower นะครับ1เส้นนะครับสาย blower แล้วก็สายออกมาจากชุดเกียร์สายนะครับ1เส้นนะครับ นำมาใส่เข้ากับ ชุดควบคุมนะครับ เปิดกล่องมานะครับ นี่นะครับ ทำงานมือเดียวก็จะช้าหน่อยนะครับ นี่นะ ชุด blower นะครับเสียบครับ แล้วก็ชุด เกียร์สายนะครับ1เส้นนะครับ สอดมาทางด้านล่างนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่นะครับแค่นำสายจาก blower และสายชุดเกียร์สายนะครับ มาเสียบเข้ากับปลั๊กเต้ารับ2ตัวนี้นะครับ ก็ สามารถทำงานผ่าน เป็นระบบ manual แบบปุ่มกดได้เลยนะครับถ้า เน็ตเสียหรือว่าอะไรนะครับ นี่นะประมาณนี้นะ ปิดกล่องนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะทำงานผ่าน มือถือนะครับผ่านแอปพลิเคชัน EV Link นะครับ EV Link แล้วก็ผม เข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store แล้ว search หาชื่อ EV Link แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งก่อนนะครับเปิดมาแล้วก็ จะมีปุ่มบวกด้านบนนี่นะครับกดปุ่มบวกครับแล้วก็ทำการเพิ่มอุปกรณ์ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับเน้นย้ำนะครับ 2.4G นะครับ Wi-Fi 2.4 นะครับ ก็เมื่อเข้ามาแล้วติดตั้งแล้วครับ มันก็จะสามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนละเป็นเครื่องให้อาหารปลานะครับ เป็นตัวนี้ ของผมก็มีทั้งหมด 5 ตัวนะครับที่ผมทำไว้มี 5 ตัว ใช้ไฟปั๊มโซลาร์เซลล์ปั๊มไฟบ้านเนี่ยเปิดใช้อยู่ อันนี้เราก็จะลองเปิดเครื่องใช้ดูนะครับ กับเครื่องให้อาหารปลานะครับ เราก็ทำการนะครับ เปิดนะครับ พอกด on นะครับ ไฟก็จะเป็นสีเขียว อันนี้เราก็ทำการ test เครื่องไปในตัวนะครับ ที่ลูกค้าสั่ง แล้วก็กด off นะครับ ปิดก็กดซ้ำไปอีกทีนึงครับ ไฟก็จะดับนะครับ ส่วนแอปตัวนี้นะครับ มันจะมีระบบตั้งเวลาได้นะครับ กดไปที่ เข้ามาที่เครื่องครับป๊าบ แล้วก็มากดตรงตารางเวลานะครับ เปิด นี่นะครับแล้วก็กดเพิ่ม เหมือนเดิมครับ7 โมงเช้าครับ ก็เป็น07หรือไม่ก็ลองเลยก็ได้ครับ ตอนนี้มัน18นะ เวลาอยู่ที่ 18.30 นะครับ เราจะตั้งไปที่18 18 นะครับ จุด31คงไม่ทัน เป็น 32 นะครับ เราจะตั้งให้มันทำงานที่ 18.32 นะครับ ตั้ง ทุกวันเลยครับ ปรับจันทร์ถึงอาทิตย์ถึงเสาร์โอเคครับ 7 วันกดบันทึก สถานะการทำงานเป็นเปิดนะครับ บันทึกครับ ตอนนี้เราก็เปิดแล้วครับ เราก็ กดอีกอันนึงครับ เพื่อจะปิด ตั้งเป็นสถานะปิดครับ ปิดที่ 32 ครับ 18.32 แล้วกดไปที่ทุกวันเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ต้องทำให้ทันเวลาครับ บันทึกครับ สถานะเป็นปิดครับ บันทึกครับ ก็บันทึกอีกทีนึงครับ นี่นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ เปิด 18.32 ปิด เอาต้องเป็น 33 ครับ ปิดเป็น 18.33 ครับผมโทษทีผมทำผิด สักครู่นะครับ ตอนนี้ 18.31 ครับ รอดูเขารันครับ รันที่ 18.32 นะครับ จะทำการ รันเครื่องไป 1 นาทีนะครับ ไปปิดที่ 18.33 ครับ โดยประมาณนะครับ1 นาที ถ้าใครเปิดท่อไว้สุดนะครับ แบบนี้ เปิดท่อไว้สุด1 นาทีนี่ก็กินอาหารไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็กะเอาครับว่าจะเปิด มากหรือเปิดน้อยครับ1 นาทีครับ ตอนนี้รอให้มันครบ1 นาทีนะครับ ครับผม 18.33 เครื่องปิด ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าจะทำงานด้วยมือก็กดได้เลยครับ กดทีก็คือปิดครับ โอเคครับประมาณนี้ ทดสอบวันนี้มาทดสอบเครื่องครับจะทำส่งก็วันพรุ่งนี้แล้วครับ แพ็คใส่กล่องนะครับ ชุดนี้ครับ สามอย่างเลยครบเซตเลย โอเคครับ